ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ในคลิป EP นี้ ผมมีความหวังเล็กๆน้อยๆ ที่เชื่อว่าจะมี FC บางท่านจากทางช่อง RO Channel รอคอยหรือเผื่อใจลองดูกับแนวทางหวยเลขธูปมงคล ในงวดวันที่ 16 ธันวาคมที่จะถึงนี้อยู่ เหตุเพราะในงวดวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมา เลขธูปแจกโชคเข้าเต็มๆกับชุดเลข 79 เห็นชัดเจนแบบสบายตา ในที่นี้ผมยังขอย้ำว่า ถ้าใครมีโอกาสผ่านเส้นทางแถวรามอินทรา 109 อย่าลืมแวะเข้าไปกราบไหว้ขอบารมีท่านท้าวเวสสุวรรณ ณ วัดบางชัน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ท่านและครอบครัว ในส่วนเลขธูปมงคลงวดนี้ ผมตั้งใจไปกราบไหว้ขอพรบารมี องค์พญาครุฑ ณ วัดโพธิ์ทอง ซอยสุขสวัสดิ์ 26 แขวงบางมด เขตจอมทอง นอกจากผมจะชื่นชอบศรัทธาในองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณแล้ว ยังมีองค์ท้าวจตุคามรามเทพ และองค์พญาครุฑ ซึ่งผมศรัทธาในด้านความกตัญญูกตเวที ที่ท่านมีต่อพระมารดาในนิทานปรัมปราของศาสนาพราหมณ์ฮินดู เลข 7 เลข 4 และเลข 5 คือชุดตัวเลขที่จุดได้ แน่นอนผมต้องจับเลข 7 มาเป็นตัวยืนในหลัก 10 เพราะดันไปตรงกับเลขยืนในแนวทางหวยชุดเลขเต็ง 2 ตัวล่างพอดี และสูตรหวยดังกล่าว ยังลุ้นถูกเลขรางวัล 3 งวดติด เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ท้ายคลิปนะครับ ทั้งนี้เราก็จะได้ชุดเลข 74 75 และ 54 ที่สำคัญชุดเลขที่เผยแพร่อยู่ขณะนี้เป็นแค่แนวทางหวยที่ผมอยากแนะนำเท่านั้นนะครับ